ครับถามหน่อยมึงเคยกินหมูไหมครับถ้ามึงจะขึ้นมึงกับกูนะมึงไม่ต้องมาสุภาพกับกูก็ได้ เคยกินหมูไหมเคยพลาดกินหมูตอนครั้งแรกเลยนะน่าจะช่วงที่อยู่ประถมตอนนั้นเนี่ยก็คือพี่บังเนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนวัดแล้วมันมีเพื่อนอยู่3คนมันชอบไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือชามละประมาณ15 บาทกันพี่บังก็ไปด้วยกูว่ากู safe เลยนะเวลาแบบเพื่อนไปสั่งเนี่ยก็คือเอาก๋วยเตี๋ยวหมูใช่ไหมพี่บังก็จะสั่งเอาก๋วยเตี๋ยวเนื้อกูว่ากูก็ safe เลยนะแต่ไอสิ่งที่มันไม่ safe และเป็นสิ่งที่กูเข้าใจผิดก็คือพี่บังเคยไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของอิสลามแล้วมันมีแคบวัวไงไอร้านก๋วยเตี๋ยวนั้นน่ะมันก็มีแคบเหมือนกันกูนึกว่าแคบวัวที่ไหนได้เป็นแคบหมูกินกับพวกมันมาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์อะแล้วก็วันกีฬาสีก็เลยพาน้าไปกินอยากจะไปกินด้วยพอน้าไปกินปุ๊บเห็นร้านบอกเอ้ยร้านนี้กินไม่ได้นี่บอกว่ากินได้เขามีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเอาก็สั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาพอจะสั่งแคบวัวมานะถามอันนี้แคบอะไรแคบหมูตอนนั้นนี่ cancel ก๋วยเตี๋ยวเลยกลับบ้านนะกูถ่ายยับเลยกินอะไรไม่ถามก็ก่อนใครจะไปรู้เราก็แคปหน้ามันเหมือนกันน่ะ แรกแสดงว่ามีครั้งที่2ใช่มีครั้งที่2ครับผมพี่บังเกิดมาทั้งหมด23ปีใช่ไหมจำได้แม่นเลยว่ากินหมูไปทั้งหมดเนี่ย3ครั้งครั้งแรกก็คือตอนเด็กไอตอนก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นแหละคลิปเมื่อวานที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ครั้งที่2เนี่ยจะเป็นตอนป.5 อันเนี้ยตั้งใจตอนป.5 เนี่ยโรงเรียนของพี่บังเนี่ยมันมีการเข้าแถวตอนเช้าแล้ววันนั้นเนี่ยพี่บังเป็นโรงเรียนเร็วก็คือขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วก็คือเล่นเกมไอมาริโออยู่ที่เป็นเกมบอยคัลเลอร์แล้วทีเนี้ยมันมีเพื่อนคนพุทธคนนึงแกล้งตั้งแต่ตอนที่อยู่ป.3 นั่นแหละมันชอบแบบว่าเอ้ยนุกินหมูปะนุเอาหมูไหมนุกินหมูเปล่าแล้วมันชอบเอามาอังหน้าแบบเนี้ยจนวันนั้นเนี่ยมันก็แกล้งแบบนั้นแหละกินหมูปะนุนุกินหมูเปล่าแล้ววันนั้นพี่บังจำไม่ได้ว่าอารมณ์ไม่ดีอะไรสักอย่างเล่นเกมตายแพ้หรือว่าอะไรสักอย่างอย่างนี้แหละพี่บังก็เลยโมโหก็เลยจับมือมันอ่ะที่มันถือหมูอยู่แล้วก็เอาเข้าปากแล้วก็กินเคี้ยวแล้วก็กลืนแล้วก็มองหน้ามันอย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่าพอใจมึงยังสนุกมากปะแล้วพี่บังก็ลงไปเข้าแถวพอขึ้นมาปุ๊บอาจารย์เขาก็ถามว่าเมื่อเช้ามีเรื่องอะไรกันแต่ว่าพี่บังเนี่ยไม่ได้ตอบเหมือนกับว่าน่าจะมีใครสักคนนี่แหละเอาไปฟ้องอาจารย์แล้วอาจารย์เขาก็หันไปถามกับไอ้เพื่อนคนนั้นแหละพี่บังจำชื่อไม่ได้แล้วมันก็เล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นอาจารย์เขาก็เลยบอกว่าให้มาขอโทษพี่บังผมก็ขอโทษแล้วก็จบกันไปแล้วตั้งแต่นั้นมามันไม่เคยแกล้งพี่บังอีกเลยเว้ยไม่ได้พี่บังคนเดียวนะอิสลามคนอื่นในห้อง 4-5 คนเนี่ยมันไม่แกล้งเลยจนครั้งที่3ที่พี่บังกินหมูเนี่ยอันนั้นก็คือตอนที่พี่บังเนี่ยไปเป็นทหารใหม่ ตอนนั้นก็คือตอนที่ไปเป็นทหารใหม่ฝึกเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ที่เนี่ยมันมีช่วงนึงที่ว่าขึ้นกองร้อยแล้วกองร้อยเนี่ยเขาเฉลิมฉลองอะไรกันสักอย่างนี่แหละเขาก็เลี้ยงหมูกระทะพลทหารซึ่งพี่บังก็กินหมูกระทะไม่ได้ไงก็เลยบอกเขาว่าอ๋อไม่เป็นไรครับผมเป็นอิสลามแล้วมันมีรุ่นพี่อยู่คนนึงเป็นคนที่แบบน่ารักอ่ะเป็นคนดีมีจิตใจเมตตามากๆไม่ได้มึงเป็นรุ่นน้องกูมึงต้องได้กินเดี๋ยวพี่ไปทำไข่เจียวมาให้กูโคตรซึ้งใจเลยเขาก็ไปทำไข่เจียวมาให้พี่บังกินเว้ยพอพี่บังกินเสร็จปุ๊บพี่เขาก็ถามอร่อยป่ะอร่อยอร่อยอร่อยโอเคแล้วเขาก็บอกว่าเอาจานไปเก็บไปล้างอะไรให้เรียบร้อยพี่บังก็เอาจานไปเก็บเดินไปปุ๊บฝั่งขวาจุ๊บ รสดี รสดีหมูซองเบ้อเร่อเลยตั้งอยู่ข้างๆกระทะเลยเดินออกมาจานยังไม่ได้ล้างนะพี่ใส่รสดีให้ผมป่ะใส่ดีจะได้อร่อย ว่าไอ้เชี่ยรสดีหมูนี่หว่ากูลืม ส่วนถ้าใครสงสัยว่าพี่คนนั้นจะบาปไหมบอกเลยนะครับผมไม่บาปเพราะว่าพี่เขาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะกลั่นแกล้งส่วนพี่บังบาปไหมพี่บังก็ไม่บาปครับผมเพราะว่าพี่บังเนี่ยไม่มีเจตนากินส่วนครั้งที่2เนี่ยที่บังตั้งใจกินหมูเนี่ยบาปไหมอันนั้นก็เดี๋ยวเอาไว้ตัดสินกันโลกหน้าเนาะส่วนถ้าใครสงสัยนะว่าตอนก๋วยเตี๋ยวเรือน่ะทำไมถึงไม่เลือกกินร้านอิสลามตอนนั้นเนี่ยพี่บังเรียนอยู่ในสังคมของชาวพุทธเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรอบตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีร้านอิสลามและด้วยความเป็นเด็กตอนนั้นนะไม่เคยคิดเลยว่าเออว่ะสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่เขาจะใส่น้ำซุปหมูมาให้กูเปล่าวะหรือว่าเขาจะใส่รสดีหมูเปล่าวะหรืออะไรหรือเปล่าวะไม่คิดเลยตอนนั้นคิดแค่ว่าโอเคไม่ใช่หมูเป็นพอ